ผมเพิ่งรับหนังสือจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะที่คัดค้านพรบกฎหมายทำลายการรวมกลุ่มของประชาชนนะครับชุมนุมกันเพื่อเรียกร้องสิทธิทั้งหมดนี้นะครับกำลังจะโดนแทรกแซงด้วยกฎหมายฉบับนี้เรื่องที่สองนะครับก็คือให้ทบทวนการใช้งานนะครับของสโมสรรัฐสภาสภาแห่งนี้ไม่ได้มีที่สำหรับไว้ให้พวกเรา entertain นะครับมันที่ทำงานเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมปดิพัทธ์ สันติภาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับผมเพิ่งรับหนังสือนะครับจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่จะคัดค้านพรบร่างกฎหมายทำลายการรวมกลุ่มของประชาชนนะครับท่านประธานครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากเป็นพรบที่ลิดรอนสิทธิเสรีภาพการรวมกลุ่มของประชาชนที่ถูกรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมกันเพื่อเรียกร้องสิทธิด้านป่าไม้เรื่องของชุมชนเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิทธิผู้หญิงสิทธิสื่อทั้งหมดนี้นะครับกำลังจะโดนแทรกแซงด้วยกฎหมายฉบับนี้และการชุมนุมอยู่ที่หน้า ยู เอ็น ตอนนี้นะครับอยากให้ตัวแทนของรัฐบาลได้มีโอกาสได้หารือนะครับแล้วก็เชิญตัวแทนเข้าไปพูดคุยหารือกันการชุมนุมแบบนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ยังไม่มีความจริงใจของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาแบบนี้และผมขอหารืออีกเรื่องหนึ่งว่าอย่าให้เจ้าหน้าที่นะครับไปดำเนินการใช้ดำเนินคดีพรกฉุกเฉินกับพวกเขาเพราะนี่เป็นการชุมนุมด้วยสิทธิที่ชอบธรรม ท่านประธานครับเรื่องที่สองนะครับ ก็คือให้ทบทวนการใช้งานนะครับของสโมสรรัฐสภาผมยังไม่ได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองนะครับแต่ดูข่าวเมื่อวานจัดเต็มจัดหนักนะครับเป็นห้องสันทนาการมีลู่วิ่งมีสปามีห้องซ้อมลีลาศนี่ผมอ่านจากข่าวนะครับถ้าถ้าเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วยแต่ท่านประธานครับสภาแห่งนี้ไม่ได้มีที่สำหรับไว้ให้พวกเรา entertain นะครับมันที่ทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้เวลาของเราและทรัพยากรของสภาและภาษีของประชาชนไปทำอย่างนั้นเป็นเรื่องที่ผมยังรับไม่ได้นะครับมีสโมสรได้แต่จัดในสัดส่วนที่เหมาะสมผมพยายามผลักดันเรื่องของห้องห้องให้นมเด็กนะครับไม่มีเจ้าหน้าที่สภาตอนนี้ห้องทำงานก็ไม่พอชาวบ้านที่พิษณุโลกอดอยากนะครับยังยังน้ำท่วมน้ำขุ่นน้ำประปาขุ่นอยู่เลย และห้องประชุมก็โล่งแบบนี้เราจะมีสโมสรสันทนาการไปทำไมครับอยากให้มีการทบทวนโดยด่วนนะครับและเรื่องนี้เราต้องรับผิดชอบต่อประชาชนครับขอบคุณครับ
ครับ ผมสอบถามเลขาธิการสภาเมื่อวานเลยครับบังเอิญยังไม่มีโอกาสไปดู แต่ว่าเป็น แบบที่เขาทำเอาไว้แต่เดิมนะครับครับ